สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Kal-El Mikael เอง วันนี้เรามาอยู่กับเกม BABY'S NIGHTMARE Circus กันอีกเช่นเคยนะครับผมนี่ก็คงจะเป็น อ่า part ที่สามแล้วนะครับสำหรับตัวเกมนี้ แล้วก็ อืม ยังเป็น The Hard Way อยู่นะครับ ก็คงจะเป็น น่าจะ อืม น่าจะยากแล้วแหละ เออ ดูทรงอะนะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ แต่บอลโลล่ายังน่ารักอยู่ดีนะ อืม <laughs> มา ก่อนอื่น บอลโลล่าก่อนเลย โอเค ยังลดไม่ไหวขนาดนั้น ปั่นไฟ โป๊ะ ยังก่อน ผมจะยังไม่รีบไปดูเบบี้แล้วกัน เพราะว่าผมคิดว่าเบบี้ออกมาค่อนข้างยาก หลังจากตาเมื่อวานเนี่ย อ่า พวกนี้ไม่พอ หลังจากตาเมื่อวานผมรู้สึกว่าเบบี้ออกมานานมากกว่าจะออก ก็ต้องมาดูไปว่าตานี้ เจบี้แกจะออกมาไวหรือเปล่า อุ้ย รถไวอยู่นะ ปั่นไฟ ถ้าตีหนึ่งผมจะไปดูเจบี้แล้วกัน ไปดูเลยแล้วกัน ไม่ตีหนึ่งหรอก โอเค ไป เตรียมกดออก สาม สอง หนึ่ง อ่า ยังไม่ เห็นไหม ผมคิดว่าเจ๊แกออกมาค่อนข้างช้าเลยเว้ย บีดีแบ๊บ โอเค ตัวเดียวอยู่ บอลล่า บอลล่า ไป อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ ถ้าเราตาม ทำตามสเต็ปแบบนี้ไปเรื่อย มัน มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าไม่มีอะไรมาดักก่อนนะ มันไฟ ผมจะกลับไปดูพี่บีแล้วกัน สวัสดีครับ เจบี้ สาม สอง หนึ่ง อาจจะเอ๋มาแล้ว ไปดูบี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 แบบต่อ สองตัวนะฮะ เดี๋ยวสักพักมันคงจะมา อุ้ย โอ้ โคตรไว โอ้ไวมาก เบบี้นี่ผมจะห่างไปอีกสักพักเลย แล้วก็กลับไปดูบีดีแบ๊บ ใช่ป่ะ อ่าสามตัวแล้วนะฮะมันจะรวมตัวแล้ว พี่บี้ไปเช็คดูหน่อยแล้วกัน น่าจะยังไม่โผล่ อ่าโอเคบอลล่าบอลล่า โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ทั้งหมดเริ่มมาแล้ว เข้าไปเลย ปั่นไฟต่อ น่าจะแดงเหรอมั้ง โอเค เอาเต็มเลยแล้วกันกลับไปดูเบบี้ ไป ที่สามแล้วได้อยู่ อะ อุ้ยเกมดีเลยอุ้ยอุ้ยใจหายเลยเกมดีเลย โอเค บอลล่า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 น่าจะแดงแล้วน่าจะแดงแล้ว อุ้ยเมื่อกี้เกมค้าง ใจหายโอ้โห พีดีแบ๊บเหรอ กลับกลับกลับ ผมไม่ได้ไปปั่นไฟทำไงดีวะเออทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ น่าจะแดง อุ้ย <laughs> แหมเฉียดฉิวซะเหลือเกิน ผมจะกลับไปบอลล่าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วก็จะกลับไปเบบี้ ได้ ตีห้าแล้ว แค่นี้พอ กลับไปดูเจบี้กัน เจบี้ครับมาแล้วจ้า โบะโอเค เฮ้ย จริงปะเนี่ยผมจะไม่โดนหลอกเลยเหรอ เอาบอลล่าก่อน เฮ้ย จริงปะเนี่ย ที่ผมจะ ไม่ตายสักรอบเลยเหรอเนี่ยโอ้เกมไม่ได้ยากขนาดนั้นนี่หว่า เดี๋ยวไปดูเบบี้สักรอบหนึ่งรอบสุดท้ายละ ไปพี่บี้ออกมาก่อนเกมจบ โป้งอู้ไม่ออกจริงครับผม เอ้ย ยินดีด้วยคุณได้หัวเบบี้สีทอง เอามาทำไม Fun Times ยังไงวะ แต่ก็ โอ้ สามคืนแล้วอ่ะ ไม่ตึงเลยอ่ะ หรือว่าผมเก่งเกินไปวะ <laughs> เกมของบอนเน็ต ถ้าเกิดว่าบอนเน็ตอยู่ทางซ้าย ให้กระพริบไฟของคุณ หากเธออ๋อ หากเธออยู่ทางขวา ให้ปิดไฟเอาไว้ และหากเธออยู่ตรงกลาง ให้ไฟค้าง ซ้ายกระพริบ กลางค้าง ขวาปิด ซ้ายกระพริบ กลางค้าง ขวาปิด โอเค โอ้ เกมดีคุณภาพดี อ๋อ ผมลืมอ่านบรรทัดล่าง โอ้ โอ้ <laughs> ผมว่าจะโชว์หล่อเท่ซะหน่อย มันเสียงตัวอะไรวะ <laughs> ยินดีด้วย คุณได้กล่องเก่า <laughs> อะไรดีอะผมมาตายบอลเน็ตเหรอวะ เกมหลักผมไม่ตาย ผมมาตายเกม เกมรอง เมื่อกี้มันไม่ใช่เสียงเหรอ หรือว่ามันเป็นเสียงร้องมันนั่นน่ะ ซ้ายแฟด ตรงกลางค้าง โอเค ซ้าย ซ้ายกระพริบ กลางค้าง จำแค่นี้ก็พอ กระพริบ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 โอเค อุ้ย นานอยู่นะ ปิดไฟ ถ้าอยู่ทางขวา กระพริบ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 โอ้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  อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ยค้าง โอเค โอ้ โอ้มันใกล้จังเลยทางซ้ายเนี่ย ค้าง โอเคเจ็ดสิบวิเจ็ดสิบวิทำได้ทำได้ ทำได้ห้าสิบวิเอง สี่สิบวิสี่สิบวิ เออ คีย์บอร์ดผมจะพังวันนี้ละ เฮ้ยค้าง วู้ ยินดีด้วยคุณได้หัวบอนเน็ตสีทอง โอ้ โอ้ ที่จริงอยากต่อมากเลยนะใจจริงอยากต่อมากเลยแต่แบบอืมเก็บไว้ part หน้าบ้างแล้วกัน นะฮะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้นะอาจจะเร็วไปนิดหนึ่งนะก็ไม่ได้เร็วมากอยู่ในมาตรฐานแล้วกันนะครับผมก็ hard way มัน hard จริงๆหรือเปล่ามันมันไม่ต่างกับ medium เลยนะแค่แบบบอลโลล่ามันมันลดเร็วเร็วขึ้นแล้วก็ไอไอไอ ไอ Rewind Station นี่ก็ลดเร็วขึ้น ที่ตึงใน part นี้ที่สุดคือบอนเน็ต <laughs> <laughs> มอนเน็ตโคตรตึงเลย <laughs> ครับก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดเอ่อ subscribe เอาไว้ด้วยนะครับได้เวลาที่เราต้องจากแล้วนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายรักทุกคนนะจุ๊บๆไปแล้ว